อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมเองนะครับได้เดินทางมาที่จังหวัดอุดรนะครับก็มาหาทางพี่ตู่นะครับนะที่ใส่เสื้อขาวนี้ได้นำตัวของสมุนไพรนะครับหรือว่าเป็นอาหารเสริมตัวของ B Active นะครับแล้วก็ BU Charming มาให้น้องสาวนะครับที่ประสบอุบัติเหตุนะครับอ่ะพี่ตู่เล่าให้ฟังนิดครับเกิดยังไงบ้างครับอาการครับ
คือหนึ่งน้องสาวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุผ่าตัดสมอง แพทย์บอกว่าตายอย่างเดียว
ครับ
ความจำจะไม่มีถ้าฟื้นขึ้นมาความจำจะไม่มีจะเป็นอัมพฤกษ์ตลอดชีวิต
ครับ
แล้วก็จะพูดไม่ได้
ครับ
จะเอาชีวิตไว้ไหมก็เลยได้ตัวของอาจารย์เอกเอามาให้ทานลองดู
ครับ
คือขโมยให้ทานในโรงพยาบาลเลยค่ะ
ครับ
หมดไป3ชุดนี่เป็นชุดที่ 4 อัศจรรย์มากน้องพูดได้
ครับ ครับ ทาน ทานยังไงบ้างครับ พูดได้ด้วยครับ
พูดได้เดินได้
ครับ
แล้วกลับไปหาหมอหมอยังบอกว่า
อ่า ครับ พี่ชื่ออะไรครับ
เออ
ฮะ
ชื่อจริงพัฒนไอมนัญญาชื่อเล่นติค่ะ
ครับแนวแฮมครับนี่ด้านสมองนะครับนะที่หายไปแถบหนึงครับนะตัวนี้กระโหลกยุบไปเลยนะครับก็ความมหัศจรรย์นะครับ พี่ตู่เล่าต่อครับคุณหมอบอกว่าต้องถอดสายยางยังไงครับ
คุณหมอบอกว่า ให้จะถอดสายยางออกแล้วให้ คือให้ไปจองวัดได้เลย
ครับ
ก็เลยให้กินตัวนี้ก็ฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ต่อ แล้วก็จะบอกว่าจะเจาะคอก็ไม่ให้เจาะ
ครับ
แล้วก็ฝึกว่ายน้ำเอง เป็นกล่องที่2มั้งที่บอกว่าไม่ต้องเจาะคอแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้
ครับลุกขึ้นนั่งได้เดินได้
แล้วก็ให้ ลุกขึ้น ทุกวันนี้ก็ลุกขึ้นได้เดินได้
เออ มหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์ อีกอย่างหนึ่งน้องคนนี้เป็นโรคภูมิแพ้พุ่มพวงด้วย
ครับ
ตื่นเช้ามาขาบวมแข้งบวม ฟันนี่ จะเหลืองหมดแล้ว
ครับ
กินตัวนี้ หายแม้กระทั่ง โรคภูมิแพ้
อืม โอ้โหสุดยอดจริงๆครับตัวนี้
ได้2ต่อค่ะสำหรับเคสนี้
ครับ โอเคครับก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่ตู่นะครับกับทางน้องสาวนะครับก็คือจะเป็นวิทยาทานนะครับว่าอย่างน้อยคนเราอ่ะอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับเรามีอาหารเสริมครับนะ BU Charming แล้วก็ B Active นะครับเพื่อช่วยเหลือในการสุขภาพนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับพี่ตู่ครับนะนะครับแล้วก็กับทางพี่ครับแล้วสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์เหมือันกันค่ะที่ได้ชีวิตใหม่ค่ะ
บ ครับสวัสดีครับ